เอาเรื่องนี้มาว่ากันในเชิงรายละเอียดก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมาเล่าให้ฟังครับ ดูเหมือนว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากที่นายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเดินทางเยือนหลายชาติในตะวันออกกลาง เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับนายบลิงเคนได้หารือกับชีคโมฮัมเหม็ดบินอับดุลรามาน บินจัสซิมอัลธานี ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกาตาร์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเป็นการคนกลางเจรจาโดยหลังการหารือทั้งสองได้ออกมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับบอกว่าฮามาสมีปฏิกิริยาเชิงบวก เป็นส่วนใหญ่ต่อแผนนี้ และทางคณะเจรจาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้อิสราเอลได้ทราบแล้ว ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งระหว่างการเยือนอิสราเอลที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าว ว่าตอนนี้ยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะครับแต่ก็เชื่อว่าข้อตกลงนี้มีความจำเป็นมากและก็น่าจะเป็นไปได้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีของกาตาร์ยอมรับเช่นเดียวกันนะครับว่าการเจรจานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ายังมีความท้าทายอีกเยอะมากที่ทีมไกล่เกลี่ยกำลังเผชิญอยู่ระหว่างการเจรจารวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรายวันในฉนวนกาซาก็ส่งผลกระทบต่อการเจรจาด้วยเช่นกันแต่ว่านายกรัฐมนตรีกาตาร์ก็ยืนยันนะครับบอกว่าเขาหวังว่าข้อตกลงนี้จะออกดอกออกผลบรรลุผลสำเร็จได้เร็วๆนี้ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าข้อตกลงหยุดยิงที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยเป็นข้อตกลงฉบับล่าสุดที่เพิ่งจะทำขึ้นในระหว่างการประชุมของหัวหน้าข่าวกรองสหรัฐกับอิสราเอลร่วมกับผู้แทนของอียิปต์และกาตาร์เมื่อประมาณสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานี่เนี่ยนี่เองนะครับเป็นข้อตกลงที่เพิ่งเริ่มทำกันใหม่ รายละเอียดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแน่ชัด แต่ก็มีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับองค์เจรจาออกมาเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าข้อตกลงที่มีการทำขึ้นมาใหม่แล้วก็มีสัญญาณบวกออกมาจากฝั่งฮามาสเนี่ย มีเนื้อหาว่าจะทำให้เกิดการหยุดยิงอย่างน้อย สี่สิบ วันโดยในระหว่างที่หยุดยิงฮามาสจะต้องปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่และยังมีชีวิตออกมาก่อนจากนั้นก็จะเป็นการส่งคืนทหารและร่างตัวประกันที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อแลกกับการปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกขังเอาไว้ที่อิสราเอล ข้อตกลงนี้ก็ได้มีการเสนอไปยังฮามาสและฮามาสก็ตอบรับว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อตกลงอยู่โดยระบุว่าแถลงโดยในระบุในแถลงการนะครับบอกว่า ฮามาสกำลังพิจารณาด้วยจิตวิญญาณอันเป็นบวกต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ครอบคลุมและสมบูรณ์ทั้งการรับประกันการยุติการรุกราน ต่อประชาชนของเราการจัดสรรที่พักพิงการบรรเทาทุกข์ฟื้นฟูยุติการปิดล้อมฉนวนกาซาและดำเนินการแลกเปลี่ยนนักโทษให้สำเร็จ ทีนี้ไปดูท่าทีฝั่งอิสราเอลบ้างครับอิสราเอลก็ระบุว่ากำลังประเมินท่าทีตอบสนองของฮามาสอย่างละเอียดนี่ก็เป็นความคืบหน้าของข้อตกลงหยุดยิงที่หลายฝ่ายกำลังคาดหวังซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าดูเหมือนว่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ยังคงมีอีกหลายๆปัจจัย ที่เป็นปัจจัยที่อาจมองได้ว่าเป็นปัจจัยที่น่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือทั้งสองฝ่ายมีจุดยืนที่ต่างกันชัดเจนคือฝ่ายฮามาสเนี่ยยืนยันมาตลอดว่าจะมีข้อตกลงได้ก็ต่อเมื่อมีการรับประกันว่าสงครามจะยุติลงแน่นอนในขณะที่อิสราเอลก็ยืนยันว่าจะไม่ยุติสงครามจนกว่าฮามาสจะถูกทำลายจนหมดไปจากฉนวนกาซา อย่างไรก็ตามในเวลานี้ทุกฝ่ายต่างกำลังพยายามให้ข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะครับเพราะเหตุผลหนึ่งก็คือในเวลานี้เนี่ยยังมีตัวประกันที่ถูกจับตัวไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมปีที่แล้ว ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกจากฉนวนกาซาคาดการอยู่ที่หนึ่งร้อย สามสิบหกคนวันนี้เจ็ดกุมภาพันธ์ครบรอบสี่เดือนพอดีครับตัวประกันเหล่านั้นก็ยังคงถูกควบคุมอยู่ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานแน่ชัดถึงชะตากรรมของพวกเขา แต่ว่าความคืบหน้าที่เป็นกระแสข่าวออกมาล่าสุด เกี่ยวกับชะตากรรมของตัวประกันที่ถูกจับกุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาครบสี่เดือนในวันนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวเศร้านะครับเพราะว่ามีรายงานมาว่าจำนวนหนึ่งที่เป็นตัวประกันที่อยู่ในฉนวนกาซาที่เราบอกไปเนี่ยนะครับว่าคาดการณ์ว่าน่าจะมีหนึ่งร้อยสามสิบหกคนเนี่ย ปรากฏว่าน่าจะมีตัวประกันอย่างน้อยสามสิบเอ็ดคน ที่เสียชีวิตแล้วครับ และอีกประมาณยี่สิบกว่าคนที่คาดว่าอาจจะเสียชีวิต แล้วเช่นกัน เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกโดย New York Times นะครับซึ่งอ้างว่าเป็นข้อมูลข่าวกรองที่รั่วไหลออกมา และในเวลาต่อมากองทัพอิสราเอลก็ออกมายืนยันตัวเลขนี้นะครับบอกว่า น่าจะมีผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาแล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน จริงๆแต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตอยู่ดีนะครับบอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่าจำนวนตัวประกันที่เสียชีวิตเนี่ย มีอยู่ยี่สิบเก้าคนส่วนอีกสองคนที่ก่อนหน้านี้เป็นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ตัวประกันแต่ว่าเป็นทหารอิสราเอลที่ถูกจับตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กองทัพอิสราเอลระบุนะครับบอกว่าตัวประกันที่ได้รับรายงานว่าเสียชีวิตแล้วส่วนใหญ่ถูกสังหารตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมแล้วล่ะครับแต่ว่าฮามาสได้นำร่างของผู้เสียชีวิตเหล่านั้นกลับไปยังฉนวนกาซาด้วย และในขณะนี้ก็มีการแจ้งให้ครอบครัวของพวกเขาได้รับทราบแล้ว พลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพกำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อนำร่างตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านรวมไปถึงการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันที่เสียชีวิตและสภาพร่างของพวกเขาในตอนนี้ นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจ และเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนตัวประกันที่เสียชีวิต ถือว่าเยอะมากเลย ถ้าให้เทียบเป็นสัดส่วนเนี่ย คิดเป็นราวๆหนึ่งในห้าของตัวประกันทั้งหมดที่คาดการณ์ว่ายังอยู่ในฉนวนกาซาเลยนะครับ และประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันก็เป็นประเด็นที่ท้าทายและกดดันรัฐบาลอิสราเอลมาแต่ไหนแต่ไร และยังเป็นประเด็นที่ท้าทายและกดดันรัฐบาลอิสราเอลมาจนถึงตอนนี้ เนื่องจากเกิดความไม่พอใจที่มีการมองว่าการช่วยเหลือตัวประกันนั้นล่าช้า และถูกวิจารณ์ตามมาว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้นยังคงจัดการกับวิกฤตได้ไม่ดีพอ ทีนี้พอมีการเปิดเผยมาอีกว่า มีตัวประกัน ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นสัดส่วนถึงหนึ่งในห้าของจำนวนตัวประกันที่คาดการณ์ว่ายังอยู่ในฉนวนกาซา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้ก็คือกระแสสังคมนั่นแหละครับ ว่าจะตอบสนองอย่างไรต่อเรื่องนี้ และแรงเสียดทานก็ยังคงจะพุ่งเป้าไปที่รัฐบาลอิสราเอลอย่างแน่นอน และคาดว่าน่าจะเป็นแรงเสียดทานที่พุ่งเป้าไปยังรัฐบาลอิสราเอลมากยิ่งขึ้นด้วย คำถามที่ตามมาก็คือเมื่อสถานการณ์นี้เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมา มันจะกระทบต่อการตัดสินใจ ของอิสราเอลมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในช่วงจังหวะ ที่ในตอนนี้มีการเจรจาหยุดยิงกันอยู่ด้วย ขณะที่สถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงตึงเครียด อยู่เช่นกันนะครับ นี่ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อข้อตกลงหยุดยิงที่มีสัญญาณบวกอย่างที่เรารายงานไปในช่วงต้น โดยในเวลานี้เนี่ยอิสราเอลยังคงโจมตีเมืองข่านยูนิส เมืองหลักทางใต้ของฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยมีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีทั้งการโจมตีทางอากาศ และการโจมตีภาคพื้นตลอดคืนครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสี่ คน ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งที่ตอนนี้กำลังเผชิญการสู้รบอย่างหนักหน่วง คือเมืองที่มีชื่อว่าราฟาครับ ราฟานั้นตั้งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา มีรายงานมาเช่นเดียวกันครับว่าอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการทางอากาศและภาคพื้นดินใส่เมืองแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลออกมาประกาศว่าเมืองราฟาแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นป้อมปราการของหน่วยรบฮามาส และอิสราเอลจะบุกเข้าไปถล่มเมืองนี้ จนทำให้เกิดเสียงคัดค้านขึ้นมา เพราะว่าเมืองราฟานั้นเป็นเมืองทางตอนใต้ ติดกับชายแดนของอียิปต์ เป็นเมืองที่พูดง่ายๆก็คือชาวปาเลสไตน์ที่หนีจากปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลที่เริ่มต้นในช่วงแรกๆ คือพื้นที่ทางตอนเหนือ ชาวปาเลสไตน์จำนวนมาก อาจจะเรียกได้ว่าเกือบทั้งหมด หนีลงใต้ แล้วก็ลงใต้มาอยู่ที่ใต้สุดคือเมืองราฟาเนี่ยแหละครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เมืองราฟาได้กลายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีรายงานการต่อสู้การสู้รบ อย่างดุเดือดแล้ว นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสงครามอิสราเอลฮามาสที่ลุกลามบานปลายมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมากลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยังอิสราเอล บานปลายมาจนถึงตอนนี้ เจ็ด กุมภาพันธ์ สี่ เดือนเต็มๆแล้วนะครับ สถานการณ์ที่บานปลายเนี่ยไม่ใช่แค่อิสราเอลฮามาสฉนวนกาซาหรอกครับ เพราะว่าก็บานปลายไปยังจุดอื่นๆด้วย อีกจุดหนึ่งที่เราพูดถึงเสมอก็คือการโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านทะเลแดงโดยกลุ่มติดอาวุธฮูตี วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นความเคลื่อนไหวในทิศทางที่เป็นบวกด้วย เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวในลักษณะที่ว่ามีการดำเนินการทางการทูต เพื่อหาทางให้กลุ่มฮูตียุติการกระทำที่เป็นการโจมตีเรือสินค้า ในทะเลแดงครับ นี่คือท่าทีล่าสุดที่มีการออกมาเปิดเผยจากผู้แทนพิเศษของสหรัฐเกี่ยวกับกิจการในเยเมนนะครับที่มีชื่อว่าทิมเลนเดอร์คิงที่ระบุเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะเดินทางเยือนโอมานบอกว่าในตอนนี้กำลังมีกลไกทางการทูตเพื่อแก้วิกฤตที่กลุ่มติดอาวุธฮูตีโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงอยู่นะครับมีความเป็นไปได้แบบนี้ครับว่ากลไกทางการทูตที่ว่านี้น่าจะเกี่ยวข้องกับโอมานด้วยซึ่งเป็นประเทศที่ผู้แทนพิเศษของสหรัฐเดินทางไปเยือนเพราะว่าที่ผ่านมาโอมานก็เป็นชาติที่เข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะตัวกลางการเจรจาระหว่างกลุ่มติดอาวุธฮูตีกับอีกฝ่ายจนทำให้เกิดสงครามกลางเมืองมาอย่างยาวนาน ผู้แทนพิเศษของสหรัฐคนนี้ยืนยันนะครับบอกว่ากลไกทางการทูตที่ว่านี้เกิดขึ้นในโอมาน แล้วก็มีฝ่ายสหรัฐ มีรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็คือเดวิดคาเมรอนมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของนอร์เวย์ร่วมหารือด้วยเขาระบุว่าความพยายามทางการทูตแบบนี้เป็นไปเพราะว่าการที่กลุ่มฮูตีเดินหน้าโจมตีตอนนี้เนี่ย ถ้ากลุ่มฮูตีโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องอื่นๆด้วยเช่น มันยิ่งเพิ่มความอันตรายที่จะเกิดสงครามกลางเมืองในเยเมนกลับขึ้นมาอีกครั้ง และเอาเข้าจริงการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงของกลุ่มฮูตีนั้นจะส่งผลกระทบต่อการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในเยเมนหรือแม้กระทั่งฉนวนกาซาเอง ซึ่งที่ผ่านมาอย่างที่เรารับรู้กันนะครับว่ากลุ่มติดอาวุธฮูตีนั้นเป็นกลุ่มติดอาวุธในเยเมนที่ถูกระบุว่าอิหร่านให้การสนับสนุน การก่อเหตุปฏิบัติการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงของกลุ่มติดอาวุธฮูตีในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ถูกระบุเหตุผลว่าเป็นไปเพื่อ สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เพื่อต่อต้านการที่อิสราเอลเดินหน้าปราบปรามกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาแต่ว่าสิ่งที่ผู้แทนพิเศษสหรัฐออกมาพูดล่าสุดว่ามีความพยายามกลไกทางการทูตเพื่อให้ฮูตีหยุดการกระทำนี้เนี่ย เขาก็ยกเหตุผลว่าจริงๆแล้วการที่ฮูตีโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงมันส่งผลกระทบ ต่อการส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังฉนวนกาซาหรือแม้กระทั่งส่งความช่วยเหลือเข้าไปในเยเมนด้วย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.